ตลกว่ะ เช็ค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 เฮ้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  ทำไมเสียงออก เอสองหกสี่ ตั้งไว้แปดเมกเหรอวะ หกสิบ
คมกริบ
อืมตอนนี้ผมจะดูซิมก่อน
หนึ่งตัวตอนนี้พร้อมใช้งานทุกอย่างเลยใช่ไหม
นะ พร้อมถ้าไม่คิดไหมไม่ช่างแม่งเออได้ละเหลืออันนี้แต่ก็ได้ก็ทำอย่างนี้เอาอย่างเดียว ก็ได้เพจอันเนี้ยประมาณนี้แหละขาตั้งกล้องใช้ได้
ไอ้ขาไม่ยากไอ้ตัวจอยไอ้ซูมไม่ยาก
สี่อันเดี๋ยวเอา dongle สักสอง อันไหนนะ สี่
ขาขาซูมไม่ยากมีเยอะ
ของ Blackmagic อ่ะ
เออ
ใช้ได้เหรอ มันเข้าตรงไหนอะ
มันก็เข้า ยู เอส บี เลย Type C เลย
เหรอเข้ามาตรงนี้นะจะเข้าตรงไหนก็ช่างใช่ไหมเอาเซตซีตรงนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ
เออ ตรงไหนก็ได้เออมันมันมีทั้งใช่
มันก็อ๋อเอา internal ตรงนี้ไปสั่งตรงนี้
ใช่
โอ้เหี้ย
คือมันเป็นโปรแกรมอ่ะมันสั่งได้หมดเลย
เหรอ
เออที่อาจารย์ชาติบอก
อ๋อเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพรุ่งนี้อาจารย์ชาติไปทำงานให้ผมกับพี่เอ๋ศูนย์วัฒนธรรม ผมงานผมนี่แหละบ้า
เออ ถามเขาเดี๋ยวว่าเขาคิดกล้องเท่าไหร่
เออผมลืมถามเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถามให้ ว่าอาจารย์ชาติเขาคิดกล้องกี่บาทถูกไหมเออ
อืม
เพราะว่าเขาบอกวิชายกล้องเท่าไหร่
อืม
แต่ขาเพื่อนกันคงหักคอกันน่าดูเหมือนกันแหละ ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ขายงานหน่อยดิ
อืม
ขายไงวะเนี่ย มันเกาะหลังไม่ได้เกาะหลังได้จะเท่มากเลยนะ อืม สี่ เค โอ้ย เอากระเป๋าดีกว่า เดี๋ยวอีพีจีแม่งก็เกาะเอารูปอีก อืม ในช่วงนี้มันเงียบนะอีจีนเนี่ย
พรุ่งนี้เข้ามาใหม่
อืม พรุ่งนี้มาใหม่เหรอ
เออ ของพี่มนูนเหลือเยอะไหม
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมเอาแค่นี้ผมก็ไปแล้ว ผมเอากระเป๋าเดียว ผมเอาแค่กระเป๋าใบเดียว อ๋อเดี๋ยวเอาอันนี้ไปอันหนึ่งดีกว่า โอ้โหใส่นี่มันตลก ไงรีบกลับจัง
ดึกแล้วมาตั้งแต่กลางวันละ
เหรอ
ใช่
ผมจะไปพารากอนเนี่ย
อยู่ผมซักงานตัวเองทิ้งไว้อยู่เนี่ย
พารากอนแม่งต้องไปตอนมันรถติด ถูกไหม
ใช่
ห้องก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยงานแต่แต่กำหนดกำหนดการหาอะไรก็ไม่รู้
ไม่เอาสนามหลวงเลยวะ
เออ ให้คนรับรู้ไปเลยฮะ
ใช่ แต่งกับลูกเศรษฐีไง
เออเป็นลูกเศรษฐีจริงนะเจ้าของโรงพยาบาลเจ้าของโรงแรมเนี่ย
ไอพีทใช่ไหม
ไม่ชื่อชื่ออะไรก็ไม่รู้
ชื่อชื่อพีท
เหรอ
ใช่
เอาเด็กเล็กตัวดีกว่ากันพลาด กันเปิด หกเหลี่ยมแม่งใช้ไม่ได้เรื่องสักอันหนึ่งเลยเสือกเป็นหกเหลี่ยมมิลอีกหาย
กลับก่อนดีกว่าพี่
ครับโชคดีครับไม่ว่ากัน
พรุ่งนี้เจอกันพี่
อืม เออพรุ่งนี้ผมมาเย็นๆเจ้ามาอยู่เนี่ยมานี่เหรอ
มาพรุ่งนี้ผมต้องไปติดตั้งงานไง
เฮ้ยไม่เจอผมหรอกผมมาบ่ายนู่น
ของเขิงผมก็ยังอยู่นี่อยู่เลย
อืม
พรุ่งนี้มาขนไปอีก
เว้ยอินเทอร์เน็ตให้เช่าเหรอ
อะไรนะ
งานอินเทอร์เน็ตให้เช่าเหรอ
ใช่พี่ไปเฝ้าไหม
ไม่เอางานอะไรอ่ะ
งาน เอ เอฟ ซี
ผมไม่เอา
Conference
ต้องแต่งตัวหรูหรีหรูหรา ผมไม่ชอบงานสไตล์กองถ่าย เวลาไปกองถ่ายแล้วมัน
ไม่เราก็ใส่เสื้อโปโลช่างไงพี่
ไม่เวลาไปทำงานกองถ่ายมันดีเลยไม่ต้อง มันเจาะแจ๊กคนแล้วมันไปได้ต่อ
โอ้มีของกินให้กินด้วยไง
ตัวอยู่อยู่หรูแดกนี่อ่ะ
ใช่ ไปงานอย่างนี้แม่งนั่งเครียดตึงอยู่เลย
เอ้า กองถ่ายนี่ของหรูกินหรูจริงนะกินหรูอยู่สบาย
โอ้มันมีเคยมีประเด็นดราม่าแล้วไง
ทำไมอ่ะ
อยู่ระหว่างเอ็กต้ากับตัวนักแสดงกินไม่เหมือนกันเขา
ไม่ไม่ถ้าเป็นกองถ่ายโฆษณาเนี่ยของกินหรูหมดกินเหมือนกันหมด
อ่าฮะ
ถ้าหนังอ่ะอีกเรื่องนึง
ขายขายงานเหมือนพี่แพทมั่งเหรอ
อืม จะถ่ายขายงานเหรอ
ฮะ บางวันก็ยกเลยหน้าบ้านเนี่ย
ระวังหล่น เดี๋ยววันนี้ผมไปเผื่อหน่อยนะ
เปิดเปิด
มีซิมขโมยแล้วไหมเดี๋ยวไอ้ร้อยใช้ไหม มีออกไหม พรุ่งนี้ไอ้ตัวร้อยผมจะขโมยซิม
ร้อยอะไรวะ
ไอ้ตัวร้อยยูเอสโร้อยอ่ะ
อ๋อ ร้อยของทาง
จะเอา ตัวนี้ก็ได้นี่หว่าเอาแค่ ยู เอส บี อย่างเดียวไอ้ตัวดึงซิมมาก็ได้นี่หว่า อันนี้มีอีกปะ เอ้ยลองเสียบตรงๆก็ได้มั้ง อินเตอร์เฟียปะวะ
นี่เยอะแยะ หักขึ้นมางานเข้า
อะไรฮะ
ยู เอส บี
ต้องเอาอะแดปเตอร์ออกใช่ไหมชัวร์กว่า
ที่ไหน
กลัวคนเยอะเดี๋ยวจะชิบหายเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนตั้ง delay เท่าไหร่ดิ มันไปเบอร์ไหนเนี่ยเบอร์
ชิว
เออสองสามสอง อ่ะ smooth เนี่ยพี่ชายนี่ไงตามหาความ smooth ไง หกสิบเฟรมไง เหี้ยแม่ง โอ้ smooth ตรง balance หน่อย
ต้องขายแล้วเลื่อนมาข้างหลังหน่อย
เออต้อง balance พี่ชาย balance ใหม่แล้วกัน
อืม
เพจเอาเอาอะไรฮะเอาไว้สองอันเลยไหมลอง test กันไหมเอาไป test ก่อนก็ได้
ได้
จับดีๆเวลาน่ะ
เราต้องตั้งให้หนืดกว่าเดิมออก
อันไหน
มันจะได้ไม่ทิ่ม
อ๋อ ต้องหนืดอยู่แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ ผมทำให้มันฟรีไหม balance ยากหมดรุ่นนี้ ปกติต้องเหนือกว่านี้
ไอ้แล้วไอ้ตรงข้างหลังมันตั้งอะไร
นี่แหละ balance balance กล้อง อันนี้ไหนกัน
ไม่ไอ้บิดอะไอ้บิดอะ
มันก็ตรงกลางนี่แหละ มันเป็น balance ข้างในอ่ะ ความหนืดของมันอ่ะความหนืดนี่อีกทีนึงอ่ะ มันไม่มีเบอร์ไง ปกติมันต้องมีเบอร์ หนืดละโอเค มันเบาไปมันบอกกล้องเล็กไงจริงๆถ้าเป็นกล้องใหญ่อะมันหนืดกว่านี้ เราก็ไม่รู้ว่าความ smooth ของมันนั้นต้องดูยังไง
มันต้องดูภาพใหญ่
มองยาก
เออมันต้องขึ้นจอใหญ่
เออยิงเอา ยัง ยังลงอยู่เหรอ
ๆนั่นแหละเสร็จแล้ว
เออผมจะได้หนีกี่โมงแล้ววะสามทุ่มครึ่งเขานัดไปสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
ผมยังไม่ไปเลยเพราะผมรู้รถมันติด เขายังไม่โทรตามผมก็ยังเฉยๆอ่ะ
เวลาประมาณ แปดนาฬิกาของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น สถานที่เกิดระเบิดเป็นร้านไก่ทอดในอาคารหลังหนึ่งทำให้ร้านไก่ทอดต้นเหตุพังพินาศอาคาร
สิบกิโลสิบเก้านาที นั่นไงไม่ได้ผมขึ้นทางด่วน
โปรดขับขี่อย่างระมัดระวังในตอนกลางคืน
เกิดไฟไหม้ เหตุเกิดในเขตซานเหอเมืองหลางฟางมณฑลเหอเป่ยภาคเหนือของจีน
รวมทั้งหมดสิบจุดเจ็ดกิโลเมตรผ่านทางพิเศษศรีรัช
มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคน บาดเจ็บอีกยี่สิบสองคน
โปรดขับต่อไปบนซอยกรุงธนบุรีหกการหาตำแหน่งปัจจุบันมีสัญญาณที่อ่อนคุณอาจรีเฟรชเส้นทาง
กล้องหน้ารถคันหนึ่งที่อยู่บริเวณถนนใกล้เคียงสามารถจับภาพนาทีระเบิดเอาไว้ได้ ทำให้รถทุกคันบนถนนดังกล่าวหยุดชะงัก เกิดกลุ่มควันไฟมหาศาลพวยพุ่งขึ้นจากอาคารหลายหลังที่ได้รับความเสียหาย
โปรด
ปกคลุมเต็มท้องฟ้า แรงระเบิดในครั้งนี้ทำให้รถยนต์เสียหายไปหลายคัน เศษซากปรักหักพังกระจายเกลื่อนไปทั่วบริเวณ ด้านฝ่ายดับเพลิงกู้ภัยเมืองหลางฟางส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน พร้อมรถดับเพลิง สามสิบหก คันรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงได้แล้ว ขณะนี้กำลังปฏิบัติการช่วยเหลือและกู้ภัยต่อไป ขณะที่สำนักข่าวซี
ผมวิ่งสีลมยาวเหรอ
ซี ที วีของจีนรายงานว่าเขตซานเหอที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากกรุงปักกิ่งเพียง
ไปราชดำริ
แปดสิบ กิโลเมตร ส่วนสาเหตุการระเบิดสันนิษฐานว่าเกิดจากแก๊สรั่ว ด้านสำนักงานบริหารจัดการเหตุฉุกเฉินของซานเหอได้ส่งทีมสอบสวนเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุหาสาเหตุการระเบิดแล้ว
ลงพระรามหกลงไหนวะ โอ้โหเหี้ยกูเสียห้าสิบบาทแล้วก็ลงเลยเนี่ยนะ อ๋อ ตอนนี้ผมไปเพชรบุรี มันอยู่ตรงไหนวะพี่ชายตอนกรุงเทพการบัญชีเนี่ย
โอ้ไม่รู้เลย
เหี้ย มึงอย่าพากูรักเยอะเยอะกูหลอนตัวนี้
เออ
ข้ามคลองด้วย ไปสีลมนี่แล้วกัน
เออ
ยี่สิบห้านาทีเอาช่างแม่งเถอะ เฮ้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  เฮ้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  อ๋อลืมเปิดไมค์ เช็ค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 เสียงมันขึ้นไม่เท่ากันเว้ย แปลกว่ะ เนี่ย วี ยู มันขึ้นไม่เท่ากันปกติมันจะต้องเท่ากันเลย ในเมื่อเลเวลมันเท่ากัน เนี่ย เนี่ยเสียงมันขึ้นไม่เท่ากัน แปลกไหม
แปลก
เนี่ยซ้ายขวาในเมื่อส่งมาซ้ายขวาเนี่ยมันเท่ากันเห็นไหม
เออ
ลบเดี๋ยวลบหกเท่ากันอันนี้ขึ้นไปเนี่ยแต่เดี๋ยวต้องบอกจีนเนี่ย เนี่ย ผมเห็นตัวนู้นก็เป็นนะหกร้อยก็เป็น
อือฮะ
ไม่หกร้อยเป็นหรอ เราต้องจำไม่ได้หรอหกร้อยเป็นป่ะแต่ตัวเนี้ยจำได้มันมันไม่ไม่เท่ากันเนี่ย เช็ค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 เฮ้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 
ครับแม็กว่า
ลูกตามแล้ว
ฮัลโหล ครับครับเดี๋ยวขึ้นไปครับรอสักครู่ครับ
อ่ะไปแล้วไปแล้ว ลูกตาม สามทุ่มครึ่งนะ อ่ะ
อ่าฮะ
เอานี่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนไปปะ
ไม่ไปไปไม่ กินแล้ว
ช่วงนี้อยู่กับบ้านกับช่องอย่างเงี้ย
อยู่กับเหย้าพ่อกับเรือน
เออเว้ย ผิดคาด อ่ะอันนี้เก็บไว้ด้วย หนักที่หาย
คืนนี้ไล่สดสด